บัดนี้ข้าพเจ้าพระอนุรุทธาจารย์จะแสดงปกิณกะสังคหะคือการเรียรายทั่วไป นำจิตและเจตสิกนะคะมาพูดขยายความออกไปนะคะ อ่าขยายความออกไปว่าด้วยอำนาจแห่งการเกิดขึ้นของจิตและเจตสิกโดยประเภทแห่งเวทนาเหตุกิจทวารอารมณ์วัตถุตามสมควรหมายความว่าพระอนุรุทธาจารย์เนี่ยท่านขยายความให้เรานะ ได้ละเอียดขึ้นนะคะก่อนหน้านั้นเราเรียนเรื่องของ เจตสิกจิตกับเจตสิกปริเฉทที่หนึ่งคือจิตเนาะปริเฉทที่สองเจตสิกสองอย่างนี้ยังไม่ขยายเต็มที่พอมาเรื่องของ เอ่อปกิณกะสังคหะ การเรียรายจึงเกิดขึ้นมาโดยนำจิตและเจตสิกมาขยายความโดยความเป็นเวทนาเนี่ยนะเหตุกิจทวารอารมณ์วัตถุอีกหกเรื่องใช่ไหมฮะ นำจิตเจตสิกมาขยายความอีกหกเรื่อง มาดูนะคะเวทนาเหตุกิจทวารอารมณ์วัตถุ เวทนาขยายออกเป็นสามเวทนาสามหรือเวทนาห้า อย่างเงี้ยนะคะเวทนาสามหรือเวทนาห้าขยายออกมา มีสุขเวทนาทุกขเวทนาโสมนัสเวทนาโทมนัสเวทนาอุเบกขาเวทนา ในกระดานนี้เขียนตัวย่อให้นะคะสุขทุกข์โสมโทมอุอย่างเงี้ยนะสุขทุกข์โสมโทมอุ อันนี้เวทนาสามหรือห้า ส่วนเรื่องของเหตุ นะเหตุมีหกหรือเก้าท่านขยายความออกมา เหตุหกหรือเหตุเก้า โลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุอโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุอย่างเงี้ยนะคะ นะขยายความออกมาทีนี้ในเหตุเหตุหกเนี่ยมันได้อย่างนี้นะคะเหตุหกได้อย่างนี้แต่ว่าโดยเหตุเก้านี่
เอาอารมณ์
อโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุเนี่ย
โทสะ อารมณ์ ไปแก่
นอกจากไปประกอบกับกุศลจิตแล้วยังไปประกอบกับกิริยาจิตและวิปากจิตด้วย
กิริยาจิต
นะคะเพราะว่าอโลอโทอโมเนี่ยเป็นเจตสิกที่เป็นโสภณเจตสิกใช่ไหมคะโสภณเจตสิกต้องไปประกอบในมหากุศลตั้งแต่มหากุศลลงมาเห็นไหมคะ แต่ว่าจิตที่เป็นมหาวิบากเนาะมหาวิบากก็ยังมีพวกนี้นะคะอโลอโทอโมนะ มหากิริยาก็ยังมีอโลอโทอโมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านนับโดยความเป็น กุศลเนาะ โดยความเป็นกุศล หรืออกุศล นะคะได้หก เนาะ แล้วก็ถ้าเอาทั้งกุศล กิริยาวิบากจิตที่เป็นกุศลวิบากกิริยามารวม ก็ได้สามนี้
สาม
ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าได้มหากุศลมหาวิบากมหากิริยารูปกุศลรูปวิบากรูปกิริยา
รูปกิริยา
อรูปกุศลอรูปวิบากอรูปกิริยาจำได้นะคะ แล้วก็มีมรรคจิตยี่สิบผลจิตอีกยี่สิบ เพราะว่าอโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุเนี่ยเขาไปประกอบประปรายทั่วไปนะคะ ในจิตทั้งหมดห้าสิบเก้าหรือเก้าสิบเอ็ดดวง นะคะตั้งแต่มหากุศลจิตลงมาจนถึงโลกุตระ จิตสี่สิบดวงนี่มีอโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุเกิดได้หมดเข้าประกอบได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าว่าโดยรวมแล้ว อกุศลเหตุเนี่ยมีแค่สาม คืออยู่ในอกุศลจิตสิบสอง ว่าโดยรวมนะคะ อกุศลจิตสิบสองนี่ก็มีโลภะมูลจิตแปดโทสะมูลจิตสอง โมหะมูลจิตสองใช่ไหมคะโลภะมูลจิตแปดมีเหตุสองคือโลภะเหตุกับโมหะเหตุ โทสะเหตุมีเหตุโทสะมูลจิตสองมีเหตุสองคือโทสะเหตุกับโมหะเหตุนะคะโมหะมูลจิตสองมีเหตุหนึ่งคือโมหะเหตุอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นี่ว่าโดยเหตุที่เข้าประกอบเหตุสามนี้นะคะโลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุที่เข้าประกอบใน อกุศลจิตนะประปรายทั่วไปนะฮะภายในสิบสองดวงนั้นนะ เขาก็จะมีอยู่สามเหตุอย่างเงี้ยนะว่าโดยรวมนะคะอกุศลจิตสิบสองมีทั้งหมดสามเหตุอย่างเงี้ยนะแล้วถ้าว่าโดย จิตที่เป็นบุญ นะก็คือกุศลใช่ไหมคะกุศลจิตจิตที่ไม่ใช่บุญไม่ใช่บาป ก็คือจิตที่เป็นวิปากะวิบากกับกิริยา
กิริยา
วิบากจิตกับกิริยาจิตเนี่ยเป็นจิตที่เป็นอัพยากตะจิต อัพยากตะจิตก็คือจิตที่ไม่ใช่อกุศล ไม่ใช่กุศล เนาะ ทีนี้อัพยากตะจิตเนี่ยมีวิบากและกิริยา นับตั้งแต่มหากุศลลงมาตรงไหนที่มีวิบากและมีกิริยานั่นแหละจิตนั้นเรียกว่าอัพยากตะจิตซึ่งมีอโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุเข้าประกอบประปรายทั่วไป นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราว่าโดยรวมเนาะกุศลวิบากกิริยาตั้งแต่มหากุศลลงมาถึงโลกุระจิตสี่สิบดวง จะมีเหตุสามเหตุ คืออโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ถ้านี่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 ได้เหตุหกแล้วใช่ไหมคะได้เหตุหกแล้วถ้าว่าโดยเหตุเก้าเราก็แยกขยายออกไป อกุศลได้เหตุสาม กุศลได้เหตุสามอกุศลได้เหตุสามนี่นะโลโทโมนะ แล้วก็กุศลกุศลจิตนะคะ
เหตุ
เอ่อนับตรงไหนให้มันได้กุศลให้หมดเลยนะเอ่อในส่วนของมหากุศลลงมาเนี่ย ที่เป็นกุศลจิต จะมีอโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุเข้าประกอบนะคะหลังจากนั้นเหลือจิตที่เป็นอัพยากตะอย่างที่บอก คือ
กิริยา
วิปากจิตกับกิริยาจิตที่เหลือใช่ไหมคะ
กิริยา
ได้อีกสามเหตุ เข้าใจนะคะ ได้อีกสามเหตุก็คืออโลภเหตุ อโทสะเหตุ อโมหะเหตุ คือมหาวิบากเขาก็มีเหตุสามเนี้ยเข้าประกอบ มหากิริยาก็มีเหตุสามเนี้ยเข้าประกอบใช่ไหมคะ ทีนี้ท่านเอามหาวิบากกับมหากิริยาเนี่ยเอามารวมกัน นะคะ
ก็เป็นอัพยา
เออมันเป็นอัพยากตะจิตฮะ นะคะทีนี้ถ้าว่าโดยจิตก็คืออกุศลจิต กุศลจิต อัพยากตะจิตใช่ไหมคะ เอาจิตสามอย่างนี้ นะสามชื่อนี้ ทีนี้อกุศลจิตมีสามเหตุละ กุศลจิตก็มีสามเหตุ
สามเหตุ
อัพยากตะจิตก็มีอีกสามเหตุใช่ไหมคะ
สามเหตุ ก็เป็นเก้า
สาม สาม สามก็เป็นเก้าเหตุ
ก็เป็นเก้า
อย่างเงี้ยนะคะ นะเดี๋ยวเราค่อยเข้าไป ดูกันอีกทีนึงนะคะ
ดูอะไร
ดูกันอีกทีนึงว่าท่าน พูดรายละเอียดอะไรที่ลึกลึกเข้าไปกว่านี้อีกขยายความให้เราได้รู้เพิ่มขึ้นอีกนะคะ ต่อไปอ่ะกิจ กิจคือหน้าที่ ไม่ใช่หน้าที่ของใครเป็นหน้าที่ของจิตนะคะเป็นหน้าที่ของจิต <coughs> จิตทุกดวงต้องมีหน้าที่ ที่ตัวเองต้องทำอยู่ จิตไม่มีหน้าที่ไม่มี ทุกดวงต้องมีหน้าที่ทำนะคะ ทีนี้มีทั้งหมดสิบสี่หน้าที่ กิจเนี่ยนะคะแปลว่าหน้าที่มีทั้งหมดสิบสี่หน้าที่คือหมายความว่าจิตทุกดวงต้องมีกิจคือมีหน้าที่เนี่ยประปรายอยู่ในนั้นเนี่ย นะคะสิบสี่กิจ หมายความว่าจิตทั้งหมดมีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวง ในหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงนี้จะต้องทำหน้าที่ของตนของตนทั้งหมดเลยนะคะ ตามสมควรภายในหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงเนี่ย ตัวจะทำกิจอะไรอย่างเช่นอกุศลจิตสิบสองทำหน้าที่ชวนะกิจทั้งหมด เงี้ยนะกิจก็คือหน้าที่นะมันเหมือนกับพูดแล้วก็แปลเองอะนะ อกุศลจิตสิบสองทำหน้าที่เงี้ยนะ ชวนะคือเสพอารมณ์ นะจักขุวิญญาณจิตสองทำหน้าที่เห็นเห็นอาเห็นรูปารมณ์อย่างเงี้ยนะเห็นอารมณ์เห็นรูปารมณ์ก็คือจักขุวิญญาณจิตสองนี่เขาทำหน้าที่ต่างจากอกุศลจิต แต่ก็มีหน้าที่เหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะ มหากุศลจิตแปด หรือว่าดวงใดดวงหนึ่งก็ตามทำหน้าที่เสพอารมณ์ก็คือทำหน้าที่ชวนะกิจอย่างเงี้ยนะคะอันนี้อันนี้ยกตัวอย่างมหาวิปากจิตแปดดวง
นะ
มหาวิปากจิตแปดดวงนี่ทำหน้าที่สี่อย่างก็คือปฏิสนธิภวังค์จุติตถา อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้น จิตทุกดวง จิตทุกกลุ่มทุกดวงเลย ว่าโดยรวมคือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงนี้
มีหน้าที่
มีหน้าที่ของตนของตนทุกดวงเลยนะคะ
ของตนของตน ทุกดวง
เนาะเพราะฉะนั้นกิจสิบสี่นี่เราต้องเข้าไปดูว่า จิตแต่ละดวงเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างและกิจสิบสี่นี่คืออะไรอ่ะเนี่ยนี่ค่ะ ปะพะอาทัสสะคาสาผุสัมสันโวชะตถาจุ ปะพะอาทัสสะคาสาผุสัมสันโวชะตถาจุ ปฏิสนธิ ภวัง อาวัชนะ ทัศนะ สวนะ คายนะ สายนะ ผุสนะ สัมปติชนะ สันติรณะ โวทัพพนะชวนะตถารมณะจุติเนี่ยเห็นไหมฮะ ปะพะอาทัสสะคาสาผุสัมสันโวชะตถาจุอันนี้คือกิจสิบสี่ ส่วนฐานสิบ ฐานสิบนับอย่างนี้นะฮะ
ฐานทัสสะ
ตาหูจมูกลิ้นกายใจ
สาหุ
ตาหูจมูกลิ้นกาย
ทัสสัน
หก
ตาหุ
นี่นะคะ ทัสสะคาสาผุนับเป็นหนึ่งหนึ่งฐาน ฐานมีสิบนะคะฐานสิบนะ สถานคือสถานที่ทำงานท่านเปรียบเหมือนสถานที่ทำงาน นะสถานที่ทำงานของคนทั้งหลายหรือว่าสถานที่ทำงานของจิตอย่างเงี้ยนะคะจิตเจตสิกเหมือนกับคนทำงานฐานเนี่ยเหมือนสถานที่ทำงานอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยมีหนึ่งปะปฏิสนธิฐาน ภวังคฐาน อาวัชนฐาน อันนี้นับรวมเป็นปัญจวิญญาณฐานหนึ่งนะคะ ปัญจวิญญาณฐานมีหนึ่งนะ ปัญจวิญญาณฐานมีหนึ่ง นับเป็นหนึ่งฐาน นะคะ สัมปติชนะก็หนึ่งฐานสันติรณะอีกหนึ่งฐานโวทัพพนะหนึ่งฐาน
ชวนะ
ชวนะหนึ่งฐานตถารมณะหนึ่งฐานจุติอีกหนึ่งฐานอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นถ้าว่าโดยฐานสิบแล้วเรามานับอีกทีหนึ่งนะฮะ หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
นะ ปฏิสนธิฐานหนึ่งแล้วนะภวังคฐานสอง
เดี๋ยวนี้ ระวัง
สอง
เอา
อาวัชนะฐาน
อาสวนะฐาน
ฐานฐาน
สาม ปัญจวิญญาณ
ปัญจ
ปัญจวิญญาณ
ฐานสี่ใช่ไหมนี่ฐาน
ฐานสี่
สี่
ที่สี่นะ
ครับ
สามสี่
สัมปติชนะ
ห้า
ห้า
สันติรณะ
สันติรณะหก
สันติรณะหก โวทัพพนะเจ็ด
โพธนะเจ็ด
ชนะ
ชวนะแปดตถารมณะเก้า
ชวนะแปดตถารมณะเก้าจุติ
จุติจุติฐานนะคะสิบอย่างเงี้ยนะว่าโดยฐานมีสิบอย่างนี้นับอย่างนี้นะคะ ว่าโดยกิจนับให้หมดว่าโดยฐานนี่ ทัสสะคาสาผุ ห้าหน้าที่นี้ มารวมกัน เป็นอีกหนึ่งฐานเป็นฐานที่สี่ อย่างเงี้ยนะคะ อ่าต่อไปอ่ะทวาร ทวารมีทั้งหมดหกนะทวารมีทั้งหมดหก
ทวารหก
นะทวารหก
ทวารหก
จักขุโสตคานะชิวหากายะมโนจักขุทวารโสตทวารคานทวาร
ขันทวาร
ชิวหาทวารกายทวาร
ชิวหาทวาร กายทวาร
มโนทวาร
มโนทวาร
นะมโนทวารเนี่ยนะ
เป็นมโนทวาร
ทวารมีทั้งหมดหกนะฮะ ทวารก็คือความใสค่ะว่าโดยองค์ธรรมก็คือปสาทรูป นี่นะ จักขุโสตคานะชิวหากายะเนี่ยเป็นปสาทรูปทั้งห้า
อืม
มโนทวารว่าโดยองค์ธรรมคือภวังคจิตสิบเก้า
วารเจ็ดสิบเก้า
นะ ภวังคจิตสิบเก้าก็คืออุเบกขาสันติรณจิตสองมหาวิปากจิตแปด รูปวิปากจิตห้าอรูปวิปากจิตสี่ รูปรูปห้าอรูปสี่นั่นนะเรียกว่ามหคตวิปากจิตเก้า อุเบกขาสันติรณจิตสองมหาวิปากจิตแปดเป็นสิบแล้วนะคะ มหคตะอีกเก้าเป็นสิบเก้า นะเพราะฉะนั้นในส่วนของ ว่าโดย ทวารหกเนี่ยนะทวารหกเนี่ย
ทวาร
ถ้าเป็นจักขุโสตคานะชิวหากายะเนี่ยเป็นปสาทรูปทั้งห้า
ภาษาทวาร
เป็นรูปใช่ไหมฮะเป็นรูปทั้งห้าแต่มโนทวารเนี่ยเป็นนามธรรมเป็นจิต
เป็นพลัง
สิบเก้าดวงเรียกว่าภวังคจิตสิบเก้า นะคะ ต่อไปอ่ะอารมณ์อารมณ์มีหก
เป็น ม
อารัมมณะ นะ อารัมมณะอารมณ์ นะอารัมพนะหรืออารัมมณะมีหกคือ รูปาสัทธาคันธารสาโพธพาและธรรมา รูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์ โพธพารมณ์และก็ธรรมารมณ์ อันนี้รูปารมณ์คือสี สีต่างๆสัทธารมณ์เสียงต่างๆคันธารมณ์กลิ่นต่างๆรสารมณ์รสต่างๆโผฏฐารมณ์คือเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง
อ่อนแข็ง หย่อนตึง
นี่สัมผัสนะฮะสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง ธรรมารมณ์การคิดนึกทางใจ
ธรรมารมณ์
นะ ในห้าอารมณ์นี้นะสัตรูปาสัทธาคันธารสาโผฏฐาเนี่ยเป็นรูป มีเฉพาะรูปธรรมเป็นเฉพาะรูปธรรม แต่ถ้าธรรมมาเนี่ยมีทั้งรูปทั้งนาม
เป็นนาม
แล้วก็บัญญัติ นะ